ค่ะ สวัสดีในตอนบ่ายนะคะ ช่วงนี้ก็มาเข้าสู่รายการ ฤาษีดัดตนนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะมีท่าฤาษีดัดตนมาเพื่อให้นะคะ ทุกท่านได้นำไปดูแลสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในหัวข้อดัดตนนะคะ ดูแลทางเดินหายใจนะคะ เราจะมีท่าง่ายๆที่เราจะสามารถนำไปใช้เองที่บ้านนะคะ ก็คือยุคสมัยนี้นะคะ ยุคโควิดนะคะ ป่วยนะคะ เป็นหวัดนะคะ สายพันธุ์ A สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เมื่อป่วยแล้วนะคะ เป็นหวัดแล้ว อาการเนี่ยยังรู้สึกหายใจไม่อิ่ม รู้สึกรู้สึกว่ามีอาการไอบ้างนะคะ มีเสมหะบ้างนะคะ เสียงแหบ เสียงแห้งบ้างนะคะ การดัดตนนี้จะช่วยทำให้การทางเดินหายใจของทุกท่านเนี่ยดีขึ้นนะคะ ถ้าท่านไหนที่คนที่บ้านนะคะ ยังยังมีคนที่ เป็นโควิดแล้วยังหายใจไม่ไม่ไม่อิ่มนะคะ สามารถนะคะที่จะดัดตนไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะคะ หรือนะคะ ด้านหน้าด้านหน้านะคะ วางกระเป๋าข้างๆนะคะ แล้วเราทำไปพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนไปแล้วเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยเราจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอยู่หน้าชั้นกับคุณครูนะคะทำไปพร้อมๆกันอย่างน้อยๆนะคะ เราได้ฟังนะคะ เราได้เห็นเราได้ทำตามนะคะ เราจะสามารถทำได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือเตรียมร่าง เตรียมร่างกายจิตใจเราให้พร้อมแหละนะคะ เวลายืดยืดให้สุดนะคะเวลางองอเข้าให้สุดเนาะนะคะแล้วก็เวลาบิดให้ค้างไว้นะคะอาจจะนับหนึ่งถึงสิบหรือนะคะหลักพุทธศาสนาเขาบอกว่าให้สูดลมหายใจเข้าออกยาวนะคะ ยาวๆทำสมาธิร่วมด้วยนะคะ ขณะที่เราทำการบริหารเนี่ย แต่ละท่าเนี่ยให้ค้างไว้ก่อนนะคะให้ค้างไว้ก่อนแล้วก็สูดลมหายใจเข้าออก สามถึงห้า ครั้งแล้วแต่ตามสะดวกของเราอย่าฝืนจนเกินไปนะคะเนาะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ อาการที่มักเกิดขึ้นกับทางลมหายใจนะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ การบริหารส่วนนี้จะเจาะจงนะคะกลุ่มกล้ามเนื้อ หน้าอกสะบักนะคะท่านไหนที่มีอาการรู้สึกแบบแน่นๆหน้าอกรู้สึกสะบักตึงทั้งหลาย การบริหารนี้จะช่วยได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะผู้สาธิตของเรานะคะเราเรียกว่าดัดตนแก้ลม ทั่วสารพางนะคะอันนี้ก็จะเป็นการท่านั่งคุกเข่าอย่างทางด้านหน้าทีวีนะคะนั่งเหยียดขาได้ตามปกตินะคะ เนาะ มือของผู้บริหารนะคะจะหันปลายมือเข้าด้านใน หันได้ไหมนะคะหันด้านนี้ก็ได้นะคะหันเข้าด้านในนะคะ ด้านในที่สุดนะคะแล้วก็เหยียดแขนให้ตรงนะคะ แอนหน้าอกขึ้นนะคะเวลาท่าบริหารแอนหน้าอกขึ้นนะคะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆฝ่ามือนะคะกดที่บริเวณต้นขานะคะแขนตึงแอนหน้าอกขึ้น ขณะที่แอนหน้าอกขึ้นนะคะสูดลมหายใจเข้าออกเรื่อยๆช้าๆอย่าเพิ่งผ่อนตัวลงนะสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม อ่าคลาย นับเป็นหนึ่งครั้งอ่าเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน ครั้งที่สอง เตรียม สูดลมหายใจเข้าลึกๆแอนหน้าอกขึ้นค่ะแอนหน้าอกขึ้นดึงสะบักด้านหลังเข้าชิดกันให้มากที่สุด เงยหน้าขึ้น สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามท่านี้นะคะผลของการคุกเข่าเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้นะคะกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาตึงนะคะช่วยยืดข้อเข่านะคะสะโพกนะคะหลังตึงนะคะแล้วก็ต้นแขนข้อมือนะคะสะบักหัวไหล่และก็กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ อ่ะ ท่าที่สอง ค่ะท่าที่สองนะคะดัดตนแก้ลมในอกนะคะถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยนะคะการการดัดตนแก้ลมในอกจะเป็นอีกท่าหนึ่ง นะคะไม่ใช่ท่านี้นะคะ ท่านี้จะอยู่ในฤาษีดัดตนอ่ะยี่สิบเจ็ดท่านะคะ ท่าเตรียมนะคะให้นั่งคุกเข่าก่อน นั่งคุกเข่าแล้วก็เอามือจับที่บริเวณเข่าทั้งสองข้างอ่าจับที่บริเวณข้อเข่าทั้งสองข้างนะคะอันนี้คือท่าเตรียมนะจับไว้นะคะดึงไว้เลยดึงไว้เลยกำเข่าตรงนี้กำเข่าเออกำบริเวณเข่าไว้นะคะจากนั้นก็ยืดนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะพร้อมกับยืดหน้าอกขึ้นมือที่กำเข่ากำไว้ให้แน่นๆแล้วก็ยืดหน้าอกขึ้นต้านกัน ค้างไว้นะคะจากนั้นสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งนะคะขณะที่ยืดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็คลายนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะให้เวลาทำให้ทำห้าครั้งนะคะนะ อ่ะครั้งที่สองขอเป็นครั้งที่สองเตรียมกำกำเท้าไว้ดึงแขนให้ตึงแอนหน้าอกขึ้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ เกร็งไว้นะคะจากนั้นหายใจเข้าออกสามครั้งนะคะท่านี้นะคะการคุกเข่าจะทำให้เข่าเนี่ยตึงมากสองมือที่จับที่บริเวณเข่าจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแขนทั้งสองข้างเนี่ยตึงนะคะหน้าอกนะคะหน้าอกจะแอนขึ้นมันจะทำให้สะบักทางด้านหลังเนี่ยถูกดึงรั้งนะคะเพื่อที่จะให้หน้าอกตึงขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่หายทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยได้เต็มที่ได้ดีขึ้นนะคะ ท่าที่สาม ดัดตนนะคะแก้สะบักจมนะคะขอด้านข้างขอด้านข้างเนาะ นั่งคุกเข่านะคะนั่งคุกเข่าให้ปลายเท้าแนบลงไปเลยนะคะมือของผู้บริหารเนี่ยจับอยู่ที่หลังเท้านะคะจับอยู่ที่หลังเท้านะคะอันนี้คือท่าเตรียมนะคะ จะสังเกตว่า มีการแอนอกทุกครั้งเลยนะคะเนาะ อันนี้คือท่าเตรียมนะคะ ท่าบริหารสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมกับแอนหน้าอกขึ้นนะคะดึงสะบักเข้าหากันให้มากที่สุดนะคะยืดลำตัวเหมือนดึงเหมือนดึงหน้าอกเราขึ้นด้านบนให้สุดนะคะ สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งนะคะเกร็งเกร็งค้างไว้และสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็คลาย ค่ะ เราจะทำห้าครั้งนะคะอันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราจะทำทวนอีกสักหนึ่งครั้งเพื่อที่จะได้ดูความชัดเจนนะคะคุกเข่านะคะ ดันหน้าอกขึ้นสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆดันหน้าอกขึ้นนะคะ แล้วก็เกร็งค้างไว้จากนั้นสูดลมหายใจเข้าออก ช้าๆลึกๆทำสมาธิสามครั้ง ท่านี้นะคะเอ่อ คือจังหวะที่หนึ่งนะคะ โอเค สามครั้งพอนะคะ จังหวะที่สองนะคะยังมีจังหวะที่สองจังหวะที่สองอ่ะใช้มือหันไปวางที่บริเวณหน้าขานะคะอันนี้คือจังหวะที่สองนะคะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมกับแอนตัวขึ้น นะคะนี่เป็นจังหวะที่สอง นิ่งค้างไว้นะคะจากนั้นหายใจเข้าออกสามครั้ง ผล จังหวะที่สองนะคะผลก็คือช่วยทำให้กล้ามเนื้อแขนด้านหน้านะคะหัวไหล่หน้าอกถูกยืดออกเต็มที่นะคะแล้วก็คลายนะคะมีสองจังหวะนะคะท่านี้เนาะอ่าท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปแก้ลมในทรวงนะคะหรือเราจะบอกว่ามันเอ่อเป็นท่าเอ่อห้ามญาติปางห้ามญาติใช่ไหม นะคะ ถ้าเตรียมนะคะ ให้ตั้งฝ่ามือขึ้นหนีบแขนหนีบแขนเข้าหน้าเข้ารักแร้เราไว้นะคะนะจากนั้นดึงข้อศอกไปทางด้านหลังให้มากที่สุดดึงข้อศอกไปทางด้านหลังให้มากที่สุดแอนค้างไว้ค่ะแอนค้างไว้ นะคะสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งเริ่มครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็คลาย จังหวะที่สองวางมือไว้ที่บริเวณเข่าโดยที่ว่าไม่ต้องกลับปลายมือนะคะวางไว้ที่บริเวณหน้าขา นะคะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมกับแอนหน้าอกขึ้นแอนหน้าอกขึ้น ยืดตัวให้สุดดึงสะบักไปชิดกันให้ได้มากที่สุดจากนั้นหายใจเข้าออกสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ค่ะเดี๋ยวเราจะทวนท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหน้านำได้เลยนะคะท่าที่หนึ่งนะคะปางห้ามญาติ ตั้งมือขึ้น นะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อข้อศอกเนี่ยทำงานนะคะการเกร็งแขนจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณแขนนะคะข้อมือหัวไหล่นะคะข้อศอกนะคะ มีผล ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการเกร็งนะคะการหายใจเข้าลึกๆทำให้ปอดเนี่ยขยายนะคะและท้องอกขยายกล้ามเนื้อซี่โครงถูกยืดออกเต็มที่นะคะจะเป็นการที่ทำให้เราหายใจได้ลึกมากที่สุดนะคะจังหวะที่สอง จังหวะที่สองวางมือที่หน้าขา สูดลมหายใจเข้าลึกๆแอนหน้าอกขึ้นดึงสะบักเข้าหากัน สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งนะคะขณะที่ค้างไว้ ให้เราใช้จิตไปจับที่บริเวณสะบักของเราและหน้าอกที่สูกยืดยืดขึ้นนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปท่าที่ห้านะคะท่าที่ห้า เราจะยืนเรายืนตามเขาเลยได้ค่ะยืนตามเขาเลยเรามันคนทำตามอยู่แล้วใช่ไหม อ่า ถ้า เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะถ้าลมเจ็บศีรษะ <laughs> นะผู้บริหารเราแบบว่า นะคะเตรียมความพร้อมมาดีมากค่ะถ้าเตรียมนะคะถ้ายืนปุ๊บทุกท่านดูข้อเท้าให้ข้อเท้านะคะอยู่ตรงกับข้อไหล่เสมอเวลายืนบริหารนะคะ พนมมือที่บริเวณหน้าอกพนมมือไว้ห่างจากหน้าอกหนึ่งฝ่ามืออย่าชี้จนเกินไป สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมกับยืดบนศีรษะยืดขึ้นไปให้ตึงเอามือประกบกันให้แน่น นะคะ สูดลมหายใจเข้าสามครั้งหนึ่งเข้าออก สอง เข้าออก สาม ค่ะ จังหวะที่สองนำฝ่ามือนะคะวางไว้บนเหนือศีรษะดึงสะบักหลังดึงสะบักของเราทั้งสองข้างให้ชิดกันด้านหลังให้มากที่สุด นะคะให้ชิดกันให้มากที่สุดสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งหนึ่ง สอง สาม อ่าหันมาทางด้านข้างลด ลดมือลง ลดมือลงนะคะพนมมือนะคะ จากนั้น ใช้มือดันไปทางด้านซ้ายนะคะอาจารย์ออฟหันมาด้านหน้านิดนึงโอเคค่ะ ใช้มือนะคะฝั่งขวาดันไปทางด้านซ้ายหน้าหน้าเรามองตรงหน้าเรามองตรงมันจะเป็นการยืดสะบักหนึ่งข้างนะคะสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้ง ฝ่ามือประกบกันนะคะดันมืออีกด้านหนึ่งดันอีกด้านหนึ่ง ดันสวนต้านกัน สอง สาม แล้วก็คลายกลับมาตรงกลางทำสลับ ฝั่งตรงข้ามสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้ง ตัวลำตัวตรงพยายามลำตัวตรงนะคะเป็นการยืดสะบักอีกข้างหนึ่งหนึ่ง สอง สาม ค่ะ ลดลงมาตรงกลางค่ะอันนี้เราจะบอกว่าท่านี้นะคะแม้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะบักเองก็ยังทำให้มีอาการ ปวดศีรษะลดลงได้ด้วยนะคะ เอาล่ะท่าสุดท้ายนะคะท่าสุดท้ายก็จะมีหลายจังหวะมากนะคะ ประสานมือนะคะประสานมือกันที่บริเวณหน้าอกนะคะประสานมือโอเคห่างจากหน้าอกหนึ่งฝ่ามืออ่าอันนี้คือท่าเตรียมท่าบริหารสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมกับดัดแล้วเหยียดมาทางด้านหน้าดัดแล้วเหยียดมาทางด้านหน้า เหยียดไม่สุดเหมือนผลักอะไรหนักๆออกไปนะคะลำตัวตรงเป็นการยืดสะบักทั้งสองข้างสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม คลาย ค่ะจังหวะที่สองดัดปลายมือเหยียดไปทางด้านหน้าแล้วนะคะวาดไปทางด้านซ้ายวาดไปทางด้านซ้ายหน้าตรงหน้าตรง สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งหนึ่ง สอง สามเอากลับมาตรงกลางก่อนตรงกลาง แล้ววาดไปทางฝั่งตรงข้ามลำตัวตรงใบหน้าตรง สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งหนึ่ง สอง สาม กลับมาในท่าเตรียมค่ะ จากนั้นยกขึ้นเหนือศีรษะ ฟืบขึ้นไปเหมือนผลักอะไรหนักๆขึ้นไปยืดให้สุดแขนชิดใบหูยืดให้สุดนะคะจะเป็นการยืดนะคะตั้งแต่กล้ามเนื้อสีข้างขึ้นไปหัวไหล่แขนนะคะสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งหนึ่ง สอง สามค้างไว้ก่อนนะคะจากนั้นเอียงตัวไปทางด้านซ้าย เกร็งไว้เกร็งไว้สูดลมหายใจเข้าออกสามครั้งหนึ่ง สอง สามกลับมาท่าเตรียม สลับข้างเริ่ม สูดลมหายใจเข้าลึกๆสามถึงห้าสามครั้งหนึ่งค้างไว้ สอง สาม แล้วก็เอามาวางไว้บนศีรษะ กด กดลงบริเวณศีรษะดึงสะบักหลังให้ชิดกันมากที่สุดกดลงไปกด กดลงกลางศีรษะดึงสะบักหลังให้ชิดสูดลมหายใจเข้าออกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คลาย โอเค ค่ะครบนะคะอ่าเชิญนั่งค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะก็เป็นท่ากายบริหารนะคะที่อยากให้ทุกท่านนำไปดูแลนะคะในในในการบริหารที่ระบบทางเดินหายใจที่มีอาการติดขัดนะคะ หากมีอาการนะคะ ทางเดินหายใจรู้สึกมันไม่โล่งบริหารแล้วยังรู้สึกมีอาการแน่นจมูกร่วมด้วยกลุ่มพวกนี้ทุกท่านก็ยังสามารถใช้ตะไคร้ดูจากตะไคร้ใช่ไหมคะมะกรูดมีไหม อ่ามะกรูด ใช้ทั้งใบใช้ทั้งผลได้ ข่ามีไหม ข่ามีหอมแดง หอมแดงมีไหมมีในครัวเรือนเรามีเอามาฝาน เอามาฝานเอามาหั่นนั่นแหละฝานบางๆเสร็จแล้วก็เอาใส่เอากะละมังมา เอาเอาสมุนไพรพวกนี้แหละนะคะใส่กะมังกดน้ำร้อนใส่ แล้วก็คนคนคน เอาผ้าคลุมหัวเรา หลับตานะคะค่อยๆแง้มนะคะแล้วเราก็สูดดม นะคะสมุนไพรพวกนี้จะช่วยทำให้เราอะระบบไหลเวียนของเราอะระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยโล่งขึ้นสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือหอมแดง มีมะกรูด ตะไคร้หอมแดงแค่นั้นพอได้ไหมได้ ขอหอมแดงถ้าไม่มีอันอื่นล่ะหอมแดงอย่างเดียวเลย นะคะกด อหอมแดงทุบทุบทุบใส่กระมังกดน้ำร้อนคนคนคนแล้วก็เอาผ้าคลุมแล้วเราก็สูด สูดทางจมูกห้าครั้ง สูดทางจมูกหายใจทางปาก ห้าครั้ง จากนั้น สูด ลมหายใจทางปากออกทางจมูกห้าครั้งทำสลับกัน นะคะ สมุนไพรนะคะสรรพคุณของสมุนไพรเนี่ยเขาจะได้ไปช่วยนะคะลดการอักเสบภายในช่องทางเดินหายใจเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำมาดูแลทุกๆท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถนะคะโทรเข้าไปปรึกษาการท่าการใช้ท่าการบริหารดัดตนนะคะ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้นะคะ โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะคะ หรือจะปรึกษาในเรื่องของการใช้ยาก็ยังสามารถโทรได้ในวัน ในทุกๆวันนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรไม่เคย เขาเรียกว่าสถาบันการแพทย์แผนไทยเราไม่เคยปิดทำการเลย ยกเว้นไฟดับ นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดโทรไปปุ๊บหมอหมอไซบอกให้โทรมา แต่พอโทรไปทำไมไม่มีใครรับสาย นั่นแสดงว่าหมอยังใช้คุยกับคนไข้อยู่ นะคะ การคุยกับคนไข้อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ ให้เราโทรโทรได้เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพในวันนี้ด้วยเรือท่าฤาษีดัดตน ก็มีเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะ นำท่าการบริหารสำหรับกลุ่มที่นอนไม่หลับ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนับแกะก็แล้วพุทโธก็แล้วยุบหนอพองหนอก็แล้ว มันนอนไม่หลับเราต้องมาดัดตนแก้นอนหลับทำยังไงดีพรุ่งนี้อย่าลืมเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ